รู้สึกว่าบางคนเขารู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี
อ่า
ประหยัดงบแต่ไม่อยากให้ลดเองเลยอ่ะ
ค่ะ เออเพราะว่าลดเองอ่ะคือเจอหลายคนเลยที่ไปลดแบบผิดๆมานะคะว่าทำผิดวิธีสารอาหารไม่ครบ
ใช่ ใช่ ทำผิดวิธี ใช่
กล้ามเนื้อหายอะไรแบบนี้
คนเข้าใจผิดเยอะกินให้น้อย
กินน้อยแต่ไม่ครบก็ไม่มีประโยชน์นะคะ
เออ ใช่
กินต้องกินให้ครบ
จริงๆต้องกินให้ถึงแค่ไม่เกินไม่ใช่กินน้อย
ใช่ ใช่ อ่า
กินน้อยร่างกายมันต้องใช้สารอาหารแต่คุณไม่ให้เขาปุ๊บตัวเละหมดเลย
ใช่นี่เก๋ไม่ได้เล่นเวทอะไรเยอะมากนะตรงแขนเนี่ยแต่ก็ยังแบบมีกล้ามเนื้ออยู่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเก๋กินสารอาหารที่ครบถ้วนเลยนะคะโชว์ที่เก๋กินนะประจำก็คือตัวนี้นะคะก็คือโปรตีนเชคตัวนี้แหละกินมา
ใช่ ใช่ ใช่
7-8 ปีแล้วนะคะตัวนี้คือบอกเลยว่าสารอาหารครบมากๆนะคะโปรตีนสูงไม่มีไขมัน
ไม่มีทางที่เรากินกะเพราแล้วเราจะหน้าเด็กนี้หรอกถูกไหมเก๋
อ่า ถูกต้องใช่
เนี่ย นี่ถ้ากินยอมลงทุนกินของดีเพราะเราไม่ได้จะเอาแต่หุ่นเราจะเอาหน้าเด็กด้วย
ถูกต้องจากสารอาหารที่ครบอะค่ะประมาณนั้น
ใช่มีเคล็ดลับ ใช่ อันนี้คือเคล็ดลับของเราสองสาว
ใช่
ว่าเรากินมาเรากินมา8นี่กินมา7 ปี
ใช่ค่ะ
นะ
แล้วก็ที่ 7-8 ปีถามว่ากินแล้วเบื่อไหมมันไม่เบื่อหรอกเพราะมีตั้ง6รสชาติให้เลือก
ใช่
นะคะตอบโจทย์ทุกคนแหละ
แล้วมัน ใช่แล้วถามว่าถ้าเราสองคนหยุดกินแล้วเราจะอ้วนไหมคือไม่อ้วนแล้วเรากินเป็นแล้วนะคะแต่ตัวนี้กินให้แบบว่าเซลล์ไม่เสื่อม
บางใครที่เข้าโปรแกรมก็จะเรียนรู้ตรงนี้ไปแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ
ซื้อเองไม่ลดหรอกเพราะว่าไม่รู้วิธีเอาพุงออกทำยังไงมันคนละวิธีเนาะ
ใช่
นี่ไขมันอีกวิธีนึงพุงออกวิธีนึงกินแล้ว
เพิ่มกล้ามเนื้อก็อีก
เพิ่มกันอีกทีนึงใช่
ก็ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะมากินสารอาหารดีๆกับเรานะคะก็พิมพ์มาเลยว่าสนใจฟิตหุ่นนะคะ
พิมพ์ว่าลดหุ่น ใช่
สนใจฟิตหุ่นเนาะ